กลับ นี่ขี้หมาอีกขี้หมาอีกเลี้ยวถอย
นี่อะไรอ่ะ
ถอย ไหน อะไรนี่อะไรอีกแล้ว
กู
อ้าวจะไปเหยียบทำไม ไป ไปเลย
หอย
ไป เหยียบ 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 แป้งเต็มเลย เอาอีกแล้ว อย่าไปเหยียบนี่ ไปนู่น
อะไรอ่ะ
อะไร
อะไร
ขี้หมาไง
ที่หมา
ชอบไหมล่ะ
ที่ชอบที่หมา
กินไหม
ที่หมา
ชอบไหม
ไม่กิน
หืม
ขี้ใครอ่ะ
ไป เข้าไปนู่น หมาไง
หมา
รู้จักหมาไหมล่ะ หมาเล็กๆห้อง
หมาพี่เหรอ
ใช่ แล้วขี้ยาหยีอ่ะ
ขี้หมา
เห็นขี้ยาหยีไหม
ขี้ ไม่ใช่ขี้
ไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ไปเลย ลงไปทางนู้น
ไป
ไปเลย ไปทางนู้น เหยียบ เหยียบตรงนี้ นี่เหยียบนี่ เออ เหยียบ ไปเลย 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 ไปมองมันทำไม